ป้ามะหิวข้าวและสั่งข้าวกันกะเพราไหมใครเอาอะไรบ้าง
ป้าเอากะเพราหมูกรอบคลุกข้าวนะแต่คลุกข้าวเสร็จแล้วนะเอาใบกะเพราออกนะอยากได้แต่กลิ่นไม่เอาใบ
มาเอาง่ายๆเลยกะเพราไก่วีแกนใส่เห็ดสับแทนเนื้อไก่ใส่พริกเยอะๆแต่ไม่ใส่เม็ดพริก
เอากะเพรากุ้งเอาสดๆจากทะเลเลยไม่เอาฟาร์มแล้วไม่ชอบฟาร์ม
เอาดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
เห็ดเนี่ยเอาเห็ดรวมมาเลยนะ
ชอบบวกเลยบวกไข่ดาวมาสองฟอง
เออเอาไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วยไม่ไล่เลยอะ
ข้าวเนี่ย
สั่งกันขนาดนี้ ขอลาออกจากกลุ่มครอบครัวได้ไหม
นี่ จดทันเปล่า คิดอะไรอยู่อ่ะ
คิดว่าเราสั่ง GrabFood Group Order กันดีกว่าค่ะ
กินกับกรุ๊ปสั่งกับ Grab แค่แชร์ลิงก์ให้กันในกรุ๊ปอยากสั่งกันแบบไหนก็สั่งกันเองได้ตามใจสั่งอาหารกับกรุ๊ปแบบไม่มีใครต้อง leave กรุ๊ปรักนะกรุ๊ปกรุ๊ป
รักอะไรก็ได้แต่อย่าลืมรักตัวเองนะครับ เติมอาหารให้ตัวเองแล้ว
อย่าลืมครับสำคัญมากเติมอาหารให้ผิวกันด้วย
เที่ยงแล้วค่ะพี่สั่งข้าวกัน
แป๊บนะพี่ไลฟ์ใกล้เสร็จแล้ว
รออีกแล้ว
พักเที่ยงมันมีชั่วโมงเดียวนะพี่ ไม่อยากกินกรุ๊ปเดียวกับพี่แล้ว
รอได้ปะ คิดอะไรอยู่อ่ะ
คิดว่าเราสั่ง GrabFood Group Order กันดีกว่าค่ะ
ไลฟ์ยาวๆไปเลยพี่แต่กลุ่มนี้ตั้ง deadline ไว้สิบห้านาทีนะคะ
กินกับกรุ๊ปสั่งกับ Grab กำหนดเวลาการสั่งให้ทุกคนได้สั่งอาหารกับกรุ๊ปแบบไม่มีใครต้อง leave กรุ๊ปรักนะกรุ๊ปกรุ๊ป
บิลค่าอาหารหักบัตรพี่เดี๋ยวพี่คิดเงินให้
ดีค่ะ
โอ้ผมสั่งเยอะสุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
หารเท่าไปเลย
ฮะ
ยุคแห่งความเท่าเทียม นะจบจบ
เล่นกรุ๊ป คิดเงินแบบเนี้ยออกจากโลกไปเลย
เฮ้ย
คิดอะไร
คิดว่าคราวหน้าพี่ควรใช้ GrabFood Group Order เขามีฟังก์ชันแยกกันจ่ายได้นะคะพี่
กินกับกรุ๊ปสั่งกับ Grab เลือกวิธีจ่ายกันได้ตามใจ
เฮ้ยดีสะดวกเลย
อย่าให้การสั่งอาหารกับกรุ๊ป ทำให้ใครต้อง leave กรุ๊ปมาสั่ง GrabFood Group Order กรุ๊ปยิ่งโตโปรยิ่งเยอะ ว้าว GrabFood Group Order ชวนกันมาสั่งให้รักนะกรุ๊ปกรุ๊ป